กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการร้อยเรื่องร้านนะคะ ในช่วงไอเดียร้านเด็ดค่ะ วันนี้นะคะ เรามีไอเดียเด็ดๆในการตกแต่งร้านที่บอกว่าจริงๆ ไม่รู้ว่าเขาได้ inspiration มาจากเมืองไทยหรือเปล่านะพี่ตุ้ม
เออนะพี่จริงๆแล้วเนี่ยตอนแรกเนี่ยเห็นร้านนี้อ่ะพี่คิดว่าเป็นร้านที่อยู่ในประเทศไทยแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับนี่เราไปไกลถึงบาร์เซโลนาประเทศสเปนเลยนะครับเป็นร้านอาหารนะครับซึ่งออกแบบได้เก๋ไก๋ถูกใจพวกเรามากเรียกได้ว่าชนะเลิศของสัปดาห์นี้
อืม ใช่ อืม ค่ะ อ่า
นะนะครับเรามาดูการตกแต่งร้านกันนะครับบรรยากาศของร้านร้านอาหารเนี่ยจะสังเกตนะครับว่าจะต้องมีบรรยากาศที่ขรึมๆแล้วก็มีไฟสว่างเป็นจุดๆๆเราจะไม่ค่อยเห็นร้านอาหารที่แบบว่าสว่างขาวโพลน
ทั้งหมด
นะฮะเพราะมันจะทำให้อาหารดูซีดดูไม่ค่อยน่ารับประทานนะครับและอย่างหนึ่งก็คือว่าบรรยากาศของร้านอาหารผมคิดว่าถ้าเราเป็นแบบว่ามีแสงเฉพาะจุดเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันโฟกัสไปที่โต๊ะเราโต๊ะเดียวจุดเราจุดเดียวเนี่ยมันก็สร้างบรรยากาศความเป็นส่วนตัวได้แม้จะมีโต๊ะหลายๆโต๊ะอยู่ข้างๆก็ตามนะครับ
ค่ะ อือหือ ค่ะ อือหือ
การออกแบบตรงนี้เนี่ยตอนแรกเขาเรียกอะไรนะตูนนะเหมือนที่ทอผ้า
กี่กระตุกค่ะ มันเป็นพวกแบบว่า
อืม
คือมันเป็นเหมือนกี่ทอผ้าหรืออะไรอย่างเงี้ยขอโทษนะคะอาจใช้คำไม่ถูกแต่ว่าเป็นเครื่องทอผ้าของคนโบราณในสมัยก่อนที่ปัจจุบันก็ยังมีการทำอยู่ที่ต้องเหยียบเหยียบแล้วก็ดึงแล้วก็อย่างเงี้ย
อืม อ่าแล้วก็มีได้
ใช่สอดไปสอดมา
ได้นอนได้พุ่งสอดไปสอดมานะครับ
ค่ะ
ร้านนี้ก็เอาไอเดียนี้เหมือนกันนะครับเท่าที่เราดูเนี่ยเขาจะใช้เป็นเส้นไหมนะครับ
ค่ะ
สลับสีนะครับก็มีทั้งเส้นนอนแล้วก็เส้นตั้งเหมือนกันนะครับพอมันตัดกันบนฝ้าเพดานและผนังเนี่ยมันเกิดบรรยากาศที่มันมีมิติที่น่าสนใจมากทีเดียวนะครับสลับด้วยโครงสร้างที่มันเป็นขอบกรอบไม้ก็เลยทำให้เราคิดว่ามันคงจะเป็นไอ้ที่ทอผ้านี่แน่ๆเลย
ค่ะ อือหือ อืม
ไม่รู้ว่ามาดูเมืองไทยหรือว่าที่บาร์เซโลนาเขาก็มีของเขานะครับส่วนบรรยากาศอื่นๆนะครับเป็นการดึงแล้วก็เชื่อมสีนะครับคือว่าวางโทนสีหลักก็คือเป็นโทนสีร้อนนะครับร้านอาหารทำไมต้องเป็นโทนสีร้อนนะน้องตูน
ค่ะ ค่ะ ที่ต้องเป็นโทนสีร้อนเพราะว่าจริงๆโทนสีเหลืองส้มอะไรเงี้ยมันทำให้อยากรับประทานอาหารเพิ่มมากขึ้น
อ่า ถูกต้องแล้วครับดังนั้นเนี่ยสีเหลืองสีส้มสีแดงอะไรเงี้ยพอมันอยู่โทนกับโทนสีไม้เนี่ยมันก็จะให้เป็นขรึมอบอุ่นเป็นกันเองนะครับแล้วก็ชวนให้รับประทานด้วยนะครับเราจะเห็นมีเคาน์เตอร์นะครับเหมือนกับเป็นเคาน์เตอร์ที่สามารถเวลาเรามาคนเดียวเนี่ยเราสามารถนั่งทานอาหารที่โต๊ะได้นะครับแล้วก็คุยกับบริกรได้นะครับหรือบรรยากาศของการที่แบบว่าโชว์การคลุกอาหารซึ่งอย่างเงี้ยเราก็ได้ว่าเอ๊ะสงสัยร้านนี้ได้ไอเดียจากคนไทยแน่ๆเลยเพราะร้านก๋วยเตี๋ยวบ้านเราเนี่ยชอบเอาตู้กระจกไว้ข้างหน้า
นะคะ อืม ค่ะ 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 อืม ใช
เพื่อจะให้เห็นว่า
่
activity ของร้านคืออะไร เช่นร้านขายก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟร้านขายข้าวมันไก่ร้านขายอะไรเนี่ยอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ปรุงก็จะมาโชว์อยู่ในตู้เลย
ค่ะ โชว์อยู่ข้างหน้า
อันนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็ปรับไปใช้ในลักษณะแบบการกินอยู่แบบตะวันตก มีเคาน์เตอร์สูง
ค่ะ
มีเก้าอี้นั่งยาวๆ
อืม
มีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งมันมีความผสมกลมกลืนจนเรามีความรู้สึกว่า โอ้โห ร้านนี้เนี่ยนะถ้าคนไทยมาทำเนี่ยรับรองจะทำได้สวยกว่าที่เราเอามาโชว์อีกนะครับอ่านะครับ
นี นะคะเพราะว่าใช้วัฒนธรรมหรือว่าไลฟ์สไตล์ของคนไทยที่ที่เรียกได้ว่า
ใช่ เราอาจจะชำนาญมากกว่าใช
คุ้นเคยอ่ะ อื่
นะครับลองดูนะครับคุณผู้ชมครับว่าไอเดียร้านเด็ดของร้านนี้เนี่ยเราจะไปปรับปรุงร้านหรือได้นำไอเดียต่างๆของเขาเนี่ยไปใช้ในการตกแต่งร้านอย่างไรได้บ้างนะครับ
ม ถ้าคุณผู้ชมนะคะมีไอเดียเด็ดๆนะคะ อยากจะแชร์
ครับ
ให้พี่ตุ้มและตูนนะคะดูถึงแฟนๆรายการร้อยเรื่องร้านได้ทราบกันนะคะ ก็คลิกเลยค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม นะคะ สแลช ร้อยเรื่องร้านค่ะ
ครับรับรองเลยนะครับว่าถ้าคุณมีร้านมีไอเดียดีๆมาแชร์กันเนี่ยแล้วเรามาเป็นแบบสังคมครอบครัวร้อยเรื่องร้านเนี่ย
ค่ะ
เราก็จะสามารถมีแฟนๆรายการไปอุดหนุนนะครับกลายเป็นสังคมที่เขาเรียกสังคมที่มีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็เป็นสังคมของการค้าขายที่มีความสุขนะครับ
ใช่ นะคะเอาละค่ะ กลับมาพบกับรายการร้อยเรื่องร้านได้ใหม่สัปดาห์หน้านะคะ วันนี้พี่ตุ้มและตูนต้องลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ